สวัสดีครับ อยู่กับผมผู้จัดการเอ็มจากรถเชียงรายแล้วนะครับ วันนี้เรามาส่งงานนะครับแจ๊สนะครับคันนี้ก็ลูกค้าเจอปัญหาไฟหน้ามันสว่างแล้วก็หน้าเลนเหลืองนะครับ ตัวนี้เราก็จัดการให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนหน้าเลนพร้อมกับอัปเกรดโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นตัวใหม่ไม่เป็นเลเซอร์นะครับเดี๋ยวมาดูตัวงานนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าเลน ของเดิมลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เราเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ นี่นะผมตัวนี้ตัวใหม่นะครับ ติดตั้งลูกค้าแล้วนะครับ พร้อมลูกโปรเจคเตอร์นะครับ นี่นะครับเก่านะครับ เราเปลี่ยนลูกค้าเป็นใหม่แล้ว นี่ครับผม สวยงามนะครับ ไปตามครับ โอเคนี่นะครับเดี๋ยวดูแสงไฟนะครับปิดครับ เปิดครับ ไฟสูงครับ นี่นะครับ ไฟสูงค้างครับ โอเคตัวนี้นะครับเห็นไหมครับลูกเลเซอร์นี่กลมนะครับลูกใหญ่มากเลยนะครับผม สวยงามเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับผมลูกค้าท่านใดนะครับที่ไฟหน้าไม่สว่างนะครับหรือว่าหน้าเลนนะครับเหลืองนะครับผมหรือว่าอยากจะอัปเกรดอย่างรถแจ๊สคันนี้นะครับไฟหน้าไม่สว่างก็ปรึกษาเราได้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับก็คือคันซิตี้ข้างหลังนะครับผมเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ